โอเคนะผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม NOMU XD เนาะ แล้วนี้ผมก็ไม่ได้มา cast เกมหรือ อะไรนะ ผมจะมา ตอบคลิป Q&A นะครับผมก็ได้ถามไปในคลิปที่แล้วเนาะโอเคนะผมก็ไปคำถามแรกเลยนะครับผม พี่คิดว่าเล่นกีฬาอะไรตัวสูงไวเหรอครับ มันไม่เกี่ยวนะครับผมว่าเล่นกีฬาอะไรตัวสูงเนาะมันเกี่ยวที่ว่า ตัวเราเล่นกีฬาแล้วเราเล่นได้มากน้อยแค่ไหนอะไรประมาณนี้เนาะกีฬาที่ทำให้ตัวสูงแน่นอนเลยนะครับผมว่าเป็นบาสเกตบอลนะครับผม บาสเกตบอลนะครับผมก็เป็นกีฬาอีกชนิดหนึ่งที่มีการผสมผสานกันระหว่างการวิ่งการก้าวกระโดดและการยืดกล้ามเนื้อ ซึ่งเป็นผลดีต่อการกระตุ้นความสูง แต่กีฬาบาสเกตบอลอาจจะทำให้ ผู้เล่นได้รับบาดเจ็บได้ง่าย จึงควรเล่นอย่างระมัดระวังนะครับผม สาระมาเต็ม โอ้โห ก็อย่าลืมไปติดตามช่องคนถามมาด้วยนะครับผม เขาก็เกี่ยวกับการพากย์การ์ตูนพากย์มังงะนะครับผมก็ฝากไปติดตามกันได้นะครับ ก็ไปคำถามที่2กันเลยเนาะ ทำไมลงคลิปช้าจังครับ ผมอยากจะมาบอกว่าถ้าผมถึงลงคลิปช้าเหรอ ผมขี้เกียจครับ